Tower Defense อัปเดตซัมเมอร์เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ฮะสงสัยจะเมื่อคืนนะ อ่ะ มี Sunland ตรงนี้ใช่ไหมเอ้าอ้อคอกออกไปแล้ว อุ้ยดีใจมากเออไม่ดีดิเออแต่มันไม่มีตรงเนี้ยแสดงว่ามันต้องมี นั่นไง <laughs> ว่าและตู้มันต้องอยู่ในตู้นี้แน่ๆ นั่นไงจริงด้วย เอ้ย ถูกอะเอ๊ะทำไมถูกอะอุ้ย อันนี้คือตัวซัมเมอร์ใช่ไหมทุกคน โอเค ก็ อืม อืม ก็น่าจะมีแค่นี้มั้ง ไปลองดูในตลาดดีกว่า อันนี้คือกำลังจะไปโรงเรียนเนี่ยจริงๆรีวิวตอนเย็นก็ได้แหละ แต่ว่าไม่รู้ทำไม นี่ไงกล่องใหม่ กล่องใหม่ กล่องใหม่ เอ๊ะแล้วทำไมซื้อในนี้ได้อะใครจะขาย เดี๋ยวประทานโทษนะ ใครจะขายก่อน ฮัลโหลโอ้นั่นน่ะ มันสุ่มในตู้นะ เฮ้ย อ๋อ นี่ไงตัวใหม่ฮะ อีกอีกแลนหนึ่ง นี่เป็นอัปเกรดลัดเลเซอร์คาเมล่าแมนใช่ไหมมีก๊อตมาใหม่มั้ยไม่มีเหรอ อ๋อ นี่ไงไททันโอสองร้อยเคเลยเหรอ ไททันแซนแมน ก็มีจากตัวมีมาจากจักรวาลหลักด้วยนะ อ๋อ นี่ไงไซน์ที่ทีวีแมนนักโต้คลื่นเนี่ย ไม่เอาอ่ะ ไม่อยากได้ อยากได้ตัวใหม่ แต่เราจะไปฟาร์มหาซื้อเอาค่ะทุกคน นี่ไง Beach Camera Man กับ Sunglasses Speaker Man อันนี้เราจะสุ่มเอาเพราะว่าแบบว่าเดี๋ยวราคามันตกอีกแล้วเดี๋ยวลำลำบนอีกนะ ครบแล้วสี่ตัวใช่ไหมนี่เป็นตัวใหม่ในตู้ เอ๊ะครบยังไททันแซนแมนหนึ่งเซิร์ฟทีวีแมนสองแล้วก็ระดับอัน เอ้ยไม่ใช่ ระดับแรกับ อีพิกสองก็ครบแล้วแหละนะ โอเคฮะ คลิปนี้ก็ บ๊ายบาย